แบรนด์เราเลยนะคะ เป็นแบรนด์เดียวที่มี 2 สูตรอยู่ในกล่องเดียวกันนะ ก็คือสูตร Day แล้วก็สูตร Night ซึ่ง 2 สูตรนี้ไม่ได้ทำงานเหมือนกันเลยค่ะ สูตรตอนกลางวันเขาจะทำหน้าที่ปกป้อง สูตรกลางคืนเขามีหน้าที่ซ่อมแซมเรามาดูสารสกัดกันก่อน ปกป้องอะไรซ่อมอะไรอ่ะมาดูไปทีละตัว ตัวแรกเกดจะพูดถึง collagen สูตรกลางวัน ตัวแรกนะคะเป็น pomegranate pomegranate เนี่ยมันเป็นถ้ามันแปลเป็นภาษาไทยก็คือทับทิม เราไปซื้องานวิจัยของแบรนด์ทับทิมที่ชื่อว่า Viqua มาจากประเทศฝรั่งเศส ทับทิมตัวนี้จริงๆเขาไม่ได้เกิดที่ฝรั่งเศสเขาเกิดที่สเปนทุกคน แต่สถานที่ปลูกหรือสถานที่ที่เขามีแหล่ง ทับทิมตรงนี้ที่ประเทศสเปนอ่ะมันเป็นบริเวณที่มีน้ำขังน้ำท่วมตลอดเวลา ทับทิมไอ้ที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันเลยต้องรอดมันเลยต้องเอาตัวรอด เวลาพืชต่างๆเนี่ยมันเครียด มันจะเอาตัวรอดตัวเองนะคะ เพื่อให้ตัวเองดำรงอยู่ได้โดยการผลิตสารต้านอนุมูลอิสระขึ้นมา พอเขาผลิตสารต้านอนุมูลอิสระขึ้นมาเนี่ย มันเลยเอามาสะสมอยู่ในตัวทับทิมตัวนี้สายพันธุ์สเปน ฝรั่งเศสเลยไปเอาทับทิม ของประเทศสเปน เอาไปทำงานวิจัย สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยสูงกว่าส้มเนี่ย 3,500 เท่าอ่ะ ทับทิมเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าวิตซีทั่วไป 3,500 เท่าทุกคน 3,500 เท่า นี่คืออย่างแรกที่ Viqua ให้